สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น วี เอส ภรรยาคนไทยค่ะ กับอ้อมเช่นเคยนะคะ ที่จะมาแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ แชร์เทคนิคดีๆนะคะ ที่เกี่ยวกับความรักนะคะ ระหว่างคุณกับผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ ช่องทางการติดตามอ้อมง่ายๆเลยค่ะ ก็หลักๆจะเป็น YouTube Channel นะคะ ที่จะมาแชร์ข้อมูลประสบการณ์เนาะ ก็พิมพ์ได้เลยนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ ตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น วี เอส ภรรยาคนไทยค่ะ แล้วก็ในส่วนของเอาใจสำหรับคนที่อยากปรึกษานะคะ ความรักส่วนตัวระหว่างคุณกับผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ ก็ไปเลยค่ะที่ Facebook Fanpage นะคะ ชื่อเหมือนกันค่ะ ตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น วี เอส ภรรยาคนไทยนะคะ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ได้เลยนะคะ ปัญหาที่ไม่อยากคุยกับใคร เป็นเรื่องที่ไม่สามารถคุยกับใครได้ เป็นเรื่องที่เป็นความลับนะคะ ก็คุยกับอ้อมได้ทุกเรื่องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อ้อมจะเข้ามาพูดถึงนะคะ สี่วิธีนะคะ สี่วิธีนะคะ หาแฟนญี่ปุ่นแบบฉบับเร่งด่วนเลยนะคะ ก็คือเรียกว่า ช่องทางดีกว่า เป็นสี่วิธีสี่ช่องทางละกันเนาะ จะหาแฟนผู้ชายญี่ปุ่นได้จากที่ไหนบ้างนะคะ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะ ก็คือเร่งด่วนก็จริงนะคะ แต่ว่าควรจะศึกษาสังเกตและใช้ระยะเวลา นะคะ ที่จะแบบคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง ก็อย่าเพิ่งไว้ใจกันง่ายๆเนาะ แต่คือเราสามารถหาแบบเร่งด่วนได้ง่ายๆก็จริง แต่ว่า กว่าที่จะ เรียกว่าไปถึงจุดที่เราสามารถไว้ใจคนคนหนึ่งได้ ก็ต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายญี่ปุ่น ผู้ชายไทย หรือว่าผู้ชายประเทศอื่นเนาะ ยังไงมันก็ต้องใช้ระยะเวลาอยู่แล้วนะคะ โอเค เข้าเรื่องเลยละกันเนาะ สี่ช่องทาง สี่วิธี ที่จะหาแฟนเป็นผู้ชายญี่ปุ่นได้ เป็นที่ไหนบ้าง ง่ายๆเลยอะ ง่ายๆเลย อันดับแรกเนาะ แอปพลิเคชัน หรือว่าแอปหาคู่ ยกตัวอย่างอย่าง Tinder อย่างนี้นะคะ นะคะ ก็ จะมีผู้ชายหลายๆประเทศนะคะ หลายๆชาติเนาะ เข้ามาอยู่ในจุด จุดเดียวเนาะ อยากเจอผู้ชายที่ดีก็ต้องเสียเงินที่จะอัพ เกรดของตัวเอง ให้ไปอยู่ในจุดที่ สามารถที่จะเลือกได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แอปหาคู่เนี่ย นอกจาก Tinder มันก็มีแอปอื่นอีก ก็ลองไปหาข้อมูลดูได้นะคะ ใน ในโซเชียลเนาะ ใน Google ก็ได้ลอง search หาดูนะคะ แต่ว่า แอปหาคู่เนี่ย คือมันมีความเสี่ยงอยู่ละเนาะ เสี่ยงในส่วนของโปรไฟล์นะคะ โปรไฟล์มันก็อาจจะไม่ได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือเราจะคุยแบบฉาบฉวยก็ได้ แต่อย่าเพิ่งปักใจเชื่อเนาะ พวกนี้ต้องดูกันดีๆนะคะ แต่บางคนก็เรียกว่าพรหมลิขิตนะ ก็คืออาจจะคุยแค่ครั้งเดียว แต่ว่าอาจจะแบบขอช่องทางการติดต่อหรือว่าขอคอนแทค อาจจะเป็นไลน์ส่วนตัวนะคะ หรือว่า message ที่คุยกันส่วนตัวนะคะ ก็ว่ากันไปเนาะ ก็ใครที่รู้สึกว่าฉันไว้ใจ เออ ฉันเปิดโอกาสตัวเองที่จะคุยกับผู้ชายญี่ปุ่นคนนี้ก็ลองดู ลองดู แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าไว้เนื้อเชื่อใจไม่ค่อยได้ละ ก็บล็อกช่องทางการติดต่อเลยก็ได้นะคะ เราก็จะได้รู้เนาะ อย่างน้อยเราก็ไม่ตัดโอกาสตัวเองนะคะ ก็ลองดูนะคะ แอปหาคู่นะคะ ก็ช่างสังเกตนะคะ แล้วก็เรียนรู้กันไปนะคะ ไม่ปิดกั้นโอกาสตัวเอง ก็จะเจอผู้ชายญี่ปุ่นแล้วสามารถที่จะพัฒนาเป็นแฟนหรือว่าเป็นคนพิเศษได้ในทันทีนะคะ ข้อแรกนะ แอปพลิเคชันหาคู่ สอง ใครที่ไม่ไว้ใจแอปเลยนะคะ ก็ลองพาตัวเองอะไปอยู่ในจุดที่มันมีโอกาสที่จะเจอกับผู้ชายญี่ปุ่นนะ ผู้ชายญี่ปุ่นเขาอยู่จุดไหนบ้างคะ ร้านอาหารเนาะ อิซากายะนะคะ จุดไหนของกรุงเทพ ภาคเหนือมีที่ไหนบ้างนะคะ เชียงใหม่เชียงรายนะคะ ลองไปดูเนาะ จุดที่แบบผู้ชายญี่ปุ่นเขาไปกันบ่อยๆ ก็ลองพาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ไปไม่ใช่ว่าครั้งเดียวเราได้นะ คือต้องไปบ่อยๆ อย่างทำให้มันเป็นกิจวัตร แล้วไม่ไม่ต้องดูแบบตื่นตูมมากจนเกินไปอะค่ะ ไปแบบดูแบบอืมเป็นผู้ดีนิดนึงนะคะ ก็จะแบบว่าไม่กระโตกกระตากนะคะ ก็แบบอาจจะไปนั่งร้านอาหารเนาะ ไปทานอาหารเย็นก็ไปทานบ่อยก็ได้ แต่อาจจะไม่ใช่ทุกวัน อาทิตย์นึงก็สองสามครั้งอะไรเงี้ย ให้ตัวเองได้แบบว่าได้ไปคุ้นชินกับบรรยากาศของคนญี่ปุ่นเนาะ เราก็จะได้สัมผัสเห็นว่าเออ ก็จะมีผู้ชายญี่ปุ่นที่แบบว่าคนทำงาน กลุ่มวัยทำงานก็จะแบบมานั่งทานอาหารคนเดียว พอแบบจังหวะเราเขาได้เห็นเราบ่อยๆ เขาก็อาจจะแบบเริ่มชวนคุยแบบมานั่งคุยด้วยกัน อ่ะ ตรงนั้นคุณก็เรียกว่าได้มีโอกาสพัฒนาเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบนะคะ คุยกันไปเรื่อยๆเนาะ ได้เจอกันตามร้านอาหารอย่างนี้ก็คืออย่างน้อยก็เพิ่มตัวโอกาสให้ตัวเองนะ ได้เจอกับผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ ดีกว่าเราไปเพ่งเล็งเขาในที่ทำงานอย่างเดียวนะ เพราะบางคนไม่รู้จะไปหาผู้ชายญี่ปุ่นที่ไหนก็ ในที่ทำงานนั่นแหละเนาะ ในที่ทำงานน่ะนะตัวดีเลยนะคะ บางทีก็เป็นเป็นสิ่งที่น่ากลัวเหมือนกันนะ ที่ทำงานเขาผู้ชายญี่ปุ่นเขาไม่ได้หาแฟนในที่ทำงานนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง พุ่งเป้าไปที่นอกที่ทำงานเป็นที่อื่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาเข้าใจมุมเขาด้วยผู้ชายญี่ปุ่นเขาไม่ได้อยากหาแฟนในที่ทำงานนึกออกไหม ก็อาจจะมีส่วนมีบ้างมีเปอร์เซ็นต์บ้างที่แบบว่าเออรู้สึกประทับใจ ผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่แบบว่าทำงานแล้วดูมีเสน่ห์จิตใจดีดูแบบเป็นคน friendly ยิ้มแย้มแจ่มใสดูมองแล้วเป็นคนที่ทัศนคติดีอันนี้โอเคผู้ชายญี่ปุ่นอาจจะรู้สึกชอบแล้วก็อาจจะขอ contact นะคะติดต่อส่วนตัวแล้วก็ไปนอกรอบข้างนอกนะคะอาจจะขอเดทข้างนอกไปทานอาหารข้างนอกอะไรแบบนี้อันนี้ก็ว่ากันไปอันนี้ก็บุพเพสันนิวาส <laughs> สำหรับผู้หญิงไทยที่มีโอกาสพบเจอผู้ชายญี่ปุ่นที่เจอในที่ทำงานอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถืออยู่ละเพราะว่าอาจจะแบบ เออเขามาแบบไม่ได้หลอกเราเราก็ต้องเช็คดูประวัติเขาให้ดีนะคะสังเกตเขาให้ดีว่าเขามีครอบครัวไหมนะคะเขาแบบ มาแบบส่งตัวมาจากบริษัทแม่หรือเปล่าหรือว่าเขามาทำงานแบบสมัครงานจากประเทศไทยเองโดยตรงนะคะใช้เอเจนซี่มาหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแบบ เราก็จะได้ก้าว step เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะโอเค พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มีโอกาสนะ นะคะเจอคนญี่ปุ่นบ่อยๆไม่ใช่ครั้งเดียวครั้งเดียวไม่ได้แน่นอนอ้อม confirm นะคะข้อที่สามนะคะพยายามทำ เรียกว่าผู้หญิงไทยพยายามทำตัวเองให้มีเสน่ห์ เนาะ แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้นิสัยของคนญี่ปุ่นให้ได้ให้ได้เยอะขึ้น เพิ่มมากขึ้นนะคะอ้อมเชื่ออย่างหนึ่งว่าผู้ชายญี่ปุ่นเขาจะชอบเรียกว่าปิ๊งปังผู้หญิงไทยที่มีบุคลิกดูดีอยู่ละ นะคะก็คือแบบ แต่งตัวดี ดูแลตัวเองดีพูดจาดีทัศนคติดีนิสัยดีนะคะจิตใจดีเนี่ยคือแบบทุกอย่างดีหมดผู้ชายญี่ปุ่นเขาจะรู้สึกประทับใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคือทำตัวเองให้มีเสน่ห์เข้าไว้ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน หรือว่าจะเป็นร้านอาหารที่เราไปนะคะก็คือยิ่งทำตัวเองให้ดูมีเสน่ห์มากเท่าไหร่ผู้ชายญี่ปุ่นจะยิ่งเข้ามาหาคนได้มากเท่านั้นนะคะอันดับสุดท้ายที่สี่เนาะ คุยเยอะเริ่มเหนื่อยละ สี่ก็คือ รู้จักกันผ่านเพื่อน เนาะอาจจะรู้จักผ่านเพื่อนหรือ ช่องทางผ่านโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า ไลน์ หรือว่า Instagram นะคะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ปัจจุบันนี้มีช่องทาง โซเชียลเยอะแยะมากมายที่จะทำให้เราเข้าไปหาไปเจอจุดหมายนั่นคือผู้ชายญี่ปุ่นนะคะแต่อ้อมเตือนไว้อย่างหนึ่งว่า ผู้ชายญี่ปุ่นที่เราเจอนะคะ เจอกันแบบไม่ได้รู้จักกัน เจอกันแบบไม่ใช่ที่ทำงาน หรือว่าร้านอาหารที่แบบ face to face เนาะ ถ้าเจอกันผ่านแอปพลิเคชัน จะหาคู่ Facebook ทุกอย่างที่เป็นโซเชียลอะค่ะ อยากให้ระวังเอาไว้ เพราะว่ามันเป็นจุดที่เสี่ยง บางคนดวงดี เนาะ เจอคนดีก็ดีไป นะคะ แต่บางคน เรียกว่าเจอคนที่ไม่น่าไว้ใจนะคะ เจอคนที่อยากเรียกว่าละลาบละล้วงข้อมูลเราก็มีเยอะเนาะ พวกที่มาจากแอปพลิแอปพลิเคชันหาคู่หรือว่าโซเชียลเนี่ย มันมาได้หลายรูปแบบ มาแบบคุยดีสุดท้ายตบท้ายด้วย หลอกล่อแล้วกลายเป็นเราเป็นเหยื่อ นะคะ มันก็น่ากลัวเนาะสำหรับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออยากให้ป้องกันตัวเองไว้ สังเกตตัวเองไว้ ค่อยๆสังเกตค่อยๆดูกันไปนะคะว่า เขาเข้ามาคุยกับเราเนี่ย เขาอยากหาแฟนเหมือนเราไหม เขาอยากหาคนจริงใจเหมือนเราไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงจังหวะมันคลิกกัน มันโอเคซึ่งกันและกัน อ้อมเชื่อว่า มันคือบุพเพสันนิวาส มันคือ รักแท้ที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะคะว่าสี่วิธีนี้เนี่ยเราจะสามารถให้ตัวเองละไปอยู่ใน จุดจุดไหนบ้าง นะคะ อ้อมเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะหาได้เนาะ โอเค ก็ใครมีช่องทางอื่นก็สามารถที่จะลงใต้คอมเมนต์ได้ เผื่อว่าเพื่อนๆเข้ามาอ่านเข้ามาฟัง ก็จะได้เรียกว่าบอกบอกต่อกันเนาะ อ้อมเชื่อว่าผู้หญิงไทยหลายๆคนก็ยังคงมีเรียกว่าความคิดอยากที่จะมีแฟนเป็นผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ แต่การที่เราจะมีแฟนเป็นผู้ชายญี่ปุ่นเนาะ ก็มันก็ต้องที่เรียนรู้ เสาะหาศึกษา มันถึงจะได้ นะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจากลากันเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าและก็คลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย see you.